สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ กับครูจอยอุไรวันทั่วจบค่ะ และครูพรนิภาสุดสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ เราจะเริ่มทบทวนการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนะคะ เราต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ คือนักเรียนสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดและมีการทดที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 ได้ค่ะ ชาบู เป็นไงบ้าง วันนี้ขายได้เท่าไหร่ เฮ้อ วันนี้ลูกค้าน้อยมาก ขายได้แค่ 345 บาทจ้า แล้วเธอล่ะ หมูกระทะ เราก็ขายได้แค่ 220 บาทจ้า
นักเรียนคะ ชาบูขายไอศกรีมได้ 345 บาท หมูกระทะขายผลไม้ได้ 220 บาท ถ้าเราจะหาจำนวนเงินของชาบูและหมูกระทะรวมกัน เราจะหาได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ เราจะหาโดยวิธีการบวกนั่นเองค่ะ
เราจะมีวิธีการหาผลบวกได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ เราสามารถใช้แผ่นตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วยในการหาผลบวกได้นะคะ แล้วจากสถานการณ์เมื่อกี้ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ ดังนี้ค่ะ 345 แสดงด้วยแผ่นตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วยได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ 300 ก็จะมีแผ่นตารางร้อย3แผ่น 40 ก็จะมีแผ่นตาราง14แผ่น 5 ก็จะมีแผ่นตารางหน่วย5แผ่น ส่วน 220 ก็จะได้ดังนี้ค่ะ 200 ก็จะมีแผ่นตาราง102แผ่น 20 ก็จะมีแผ่นตาราง12แผ่นนะคะ ถ้าใช้แผ่นตารางในการหาผลบวก เราจะต้องทำอย่างไรต่อคะ ใช่ค่ะนำแผ่นตารางร้อย ตารางสิบ ตารางหน่วย ทั้งสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงนี้ และสีฟ้า มาทำอะไรกันคะ ใช่ค่ะ มารวมกัน ใช่ไหมคะ มารวมกันทีละหลักนะคะ ก็จะได้ดังนี้ แผ่นตารางหน่วย แผ่นตารางหน่วยก็จะได้ 5 แผ่นคือ 5 แผ่นตาราง10ก็จะได้ 6 แผ่นคือ 60 แผ่นตารางร้อยก็จะได้ ใช่ค่ะ 5 แผ่นคือ 500 ดังนั้น 345 บวก 220 ก็จะได้ 565 ค่ะ มีวิธีการหาผลบวกนอกจากการใช้แผ่นตารางบ้างไหมคะ ใช่ค่ะ หาผลบวกโดยการตั้งบวก แล้วการหาผลบวกโดยการตั้งบวกจะมีวิธีการอย่างไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราจะต้องเขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ 345 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 3 หลัก มีหลักอะไรบ้างคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ใช่ไหมคะ 345 300 เลข 3 อยู่ในหลักไหนคะ หลักร้อย ก็สามารถเขียนใต้หลักร้อยไปได้เลยนะคะ 40 อยู่ในหลักไหนคะ หลัก10ก็สามารถเขียนลงไปในหลัก10ได้เลยค่ะ 5 หน่วยก็สามารถเขียนใต้หลักหน่วยได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้ว 220 ล่ะคะ จะมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วยคะ ใช่ค่ะ ก็จะมี 200 2 10 แล้วก็ 0 หน่วยค่ะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อคะ ใช่ค่ะ เราจะต้องเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ เริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือ ตรงนี้นี่เอง หลักหน่วยจะมี 5 หน่วยกับ 0 หน่วย 5 หน่วย บวก 0 หน่วย ก็จะได้ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะบวกในหลัก 10 40 บวก 20 ก็จะได้ 60 นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบวกหลักร้อย 300 บวก 200 ก็จะได้ 500 ค่ะ ดังนั้น 345 บวก 220 ก็จะได้ 565 ค่ะ
นักเรียนคะ ไข่เจียวมีขนม 255 ชิ้น แล้วไข่เจียวทำเพิ่มอีก 16 ชิ้น นักเรียนคิดว่าไข่เจียวมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นคะ แล้วใช้วิธีการใดในการคิดคะ เก่งมากค่ะ ใช้วิธีการบวกในการคิดนั่นเองค่ะ
จากสถานการณ์เมื่อกี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ ได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาผลบวกโดยการใช้แผ่นตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วย และการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไปพร้อมๆกันนะคะ 255 แสดงแผ่นตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วย ได้ดังนี้ค่ะ 16 แสดงแผ่นตาราง10 กับตารางหน่วยได้ดังนี้ค่ะ แล้วนักเรียนยังจำการตั้งบวกได้ไหมคะ จะมีหลักการอย่างไรคะ ใช่ค่ะ เราจะต้องเขียนตัวเลข ในยังไงคะ ต้องเขียนตัวเลข ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนใช่ไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ 255 ของเราเป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน 3 หลัก 16 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 2 หลัก 255 2 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อย 2 อยู่ในหลักร้อย 5 ตัวแรกอยู่ในหลักไหนคะ หลัก 10 ใช่ไหมคะ 5 ตัวที่ 2 อยู่ในหลักหน่วย ส่วน 16 1 อยู่ในหลัก 10 6 อยู่ในหลักหน่วย แล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อคะ ใช่ค่ะ เราจะมาเริ่มบวกกันตั้งแต่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยของเราก็จะมี 5 หน่วยบวกกับ 6 หน่วย 5 หน่วยบวก 6 หน่วยจะได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 5 หน่วยบวก 6 หน่วยก็จะได้ 11 หน่วยใช่ไหมคะ 11 หน่วยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 สิบกับ 1 หน่วย ใช่ไหมคะ 1 สิบกับ 1 หน่วย 1 หน่วย เราได้คำตอบแล้วนะคะคือ1 สิบกับ 1 หน่วย 1 หน่วยเราก็จะมาใส่คำตอบให้ตรงกับหลักหน่วย แล้วอีก1 สิบเราก็จะต้องใส่ให้ตรงกับหลักสิบเช่นเดียวกันค่ะ หลักสิบ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเรามาใส่ในหลักสิบหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการทดใช่ไหมคะ ต่อมาเมื่อเราบวกหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็จะมาบวกหลักสิบกันนะคะ หลักสิบของเราก็จะมี50กับ1 สิบและมีทดอีก1 สิบรวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ รวมแล้วก็จะได้70นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อย หลักร้อยก็จะมี200กับ000ใช่ไหมคะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ200บวก000ก็จะได้200นั่นเองค่ะ ดังนั้น255บวกด้วย16ก็จะได้271นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับคุณครูพรนิภากันต่อนะคะ
มาทำแบบฝึกหัดกันเถอะค่ะ 1. หาผลบวกและนำตัวอักษรในผลไม้เขียนลงในช่องว่างให้ตรงกับจำนวนในตาราง นักเรียนได้คำตอบแล้ว เติมในช่องว่างเลยค่ะ นักเรียนอ่านว่าอย่างไรเขียนว่าอย่างนั้นนะคะ ข้อ2นะคะ หาผลบวกต่อไปนี้ได้คำตอบเท่าไหร่เติมลงในช่องว่างเลยค่ะ ข้อ3นะคะโยงเส้นจับคู่ระหว่างจุดกับข้อที่มีผลบวกเท่ากันนะคะ ฝั่งซ้ายได้คำตอบเท่าไหร่ ฝั่งขวาได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็โยงเส้นกับคำตอบที่มีค่าตรงกันนะคะ